วันนี้เราจะมาส่งมอบความหวังให้กับชาวนาทุกคนค่ะ
บริษัทออร์แกนิกลิงก์จำกัด วิสาหกิจเพื่อสังคม มุ่งเน้นสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของเกษตรกร ตลอดจนการส่งเสริมด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ เกตนะคะจาก Organic Links นะคะธุรกิจของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นนะคะ ก็ดิฉันเองเนี่ยมี passion ส่วนตัวก็คือเมื่อ 20 ปีที่แล้วดิฉันมีโอกาสที่จะได้ทำนโยบายภาคการเกษตรนะคะ และดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งในตอนนั้นเลยว่าชีวิตเกษตรกรทุกคนจะต้องดีขึ้น แต่ว่าวันนี้ 20 ปีผ่านไปแล้วเราก็พบว่าทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม เกษตรกรยังจนเหมือนเดิมขาดโอกาสเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีหนี้สินรุงรังเหมือนเดิม ดิฉันกับทีมงานก็ปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนได้บ้าง นะคะ ทุกท่าน คงทราบดีนะคะว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา ราคาข้าวตกต่ำมาก นั่นเป็นเพราะว่าราคาข้าวในตลาดโลกตกต่ำถ้าเกิดว่าเรายังพึ่งราคาข้าวในตลาดโลกเหมือนอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราไม่มีวันที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรได้เลย นั่นก็คือสาเหตุที่ดิฉันกับทีมงานเนี่ยได้หารือกันว่า เราจะนำข้าวไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรดีนะคะ เราก็ไปศึกษามาก็พบว่าตลาดนมเนี่ยมีมูลค่าทางธุรกิจสูงมากเฉพาะแค่นมถั่วเหลืองอย่างเดียวเนี่ยมีมูลค่าทางธุรกิจสูงถึง 24,000 ล้านบาทเลยทีเดียว เราก็เลยนำข้าวไปแปรรูปเป็นน้ำนมข้าวนะคะเพื่อที่ว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจนะคะแล้วก็ เป็นเครื่องดื่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคโดยที่อันนี้เนี่ยเราใช้นวัตกรรมให้ความหวานโดยที่ไม่ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะแล้วก็ผู้บริโภคที่รักสุขภาพก็จะได้เลือกดื่มเป็นทางเลือกได้ด้วยตัวน้ำนมข้าวเนี่ยเราคิดว่าจะเป็นหนึ่งทางเลือกในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำเพราะว่าเกษตรกรไม่ต้องมานั่งรอราคาผันผวนของตลาดโลกอีกต่อไปนะคะแล้วเรายังมีแผนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาด้วยการที่ให้เขาทำรายได้อื่นเพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมให้กับเขาด้วยกลางน้ำก็คือเราแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะแล้วเราก็ยังมีนโยบายที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ปลายน้ำก็คือทำตลาดเพื่อให้เราสามารถอยู่รอดได้ในธุรกิจอย่างแท้จริง นะคะหลังจากที่เราทำการทดสอบตลาดกับผู้บริโภคมาไม่แน่ใจว่าดื่มแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ผู้บริโภคประมาณ 80% เนี่ยก็คือค่อนข้างชื่นชอบในรสชาติเพราะมันจะแตกต่างจากน้ำนมข้าวโดยทั่วไปเราก็เลยมีแผนที่จะขยายตลาดไปยังร้านสะดวกซื้อแล้วก็ Modern Trade รวมทั้งส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะคะวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือ เงินลงทุน 2 ล้านบาท เพื่อที่จะนำไปสร้างโรงงานแปรรูปน้ำนมข้าวนะคะและดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวน้ำนมข้าวตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกร ขอบคุณค่ะ
ครับผม
2 ล้านบาทขอกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ 15% ค่ะ
บริษัทออร์แกนิกลิงก์จำกัด ขอเงินลงทุน 2 ล้านบาท ข้อเสนอหุ้นส่วน 15%
แต่นี้ไม่ได้บอกแคลอรี่ไว้ว่าเท่าไหร่
ไม่ได้บอกค่ะ อยู่ที่ประมาณ 70 แคลอรี่ ขวดนี้เนี่ย 220 มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ
70 แคลอรี่
70กิโลใช่ค่ะ
สิ่งที่จะมา
จริงเหรอ
ระดมทุน
70แคลอรี่จริงๆเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำนมจากข้าว น้ำนมจากข้าวจะไม่มีแคลอรี่อยู่แล้ว
แล้วไอ้อันนี้มันทำอยู่ปีละเท่าไหร่อะครับตอนนี้
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเราทดลองตลาดอยู่ ตอนนี้ยอดขายอยู่ที่ประมาณ 2-3 แสน แต่ว่าหลังจากที่เราทดสอบตลาดมาเนี่ย เราก็พบว่าผู้บริโภคค่อนข้างที่จะ คือมันมีความแตกต่าง คือข้อที่ 1 มันไม่ได้ใส่น้ำตาล ข้อที่ 2 คือมันใช้นวัตกรรมที่ให้ความหวานจากข้าวโดยธรรมชาติ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ราคา 25 บาทค่ะ
แต่จริงๆที่สำคัญคือเวลาคนอยากจะเปลี่ยนเครื่องดื่มเนี่ยเขาต้องดูเดี๋ยวนี้คนเรื่องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีเรื่อง nutrition ว่าเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้างโปรตีนได้เท่าไหร่ไขมันเป็นเท่าไหร่พอบอกเป็นข้าวขึ้นมาเนี่ยคนก็จะกลัวเรื่องแคลอรี่ขึ้นมาทันทีละ
ค่ะ
อันนี้มีสรุปไว้หรือเปล่าครับ
อ๋อมีค่ะมี เป็น คือเรากำลังอยู่ในช่วง turn จากไอ้ packaging ตัวเนี้ยค่ะ ไปเป็น packaging ที่จะเข้า Modern Trade เราก็จะตรวจตัว Nutrition Fact อะไรให้เรียบร้อยอะค่ะ แล้วก็ขาย
แล้วพวก ที่ผ่านมาทำด้วยอะไรครับมีโรงงานแล้วหรือยังในการทำ
เป็นโรงงานแบบเล็กๆเลยค่ะ เป็นได้อย. OTOP <laughs> เล็กๆประมาณ
ใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนที่ทำ
2-3 แสนนะคะ
แล้วน้ำนมข้าวมีคนอื่นสามารถทำได้ไหมครับผมรู้สึกเคยได้ยิน คนอื่นพูดอยู่เหมือนกัน
มีมี
จริงๆมันมีเจ้าตลาดอยู่ประมาณ2แบรนด์ละ
ค่ะ
อืม
ที่เรียกว่าเป็นใหญ่เลยล่ะเจ้าใหญ่เลย
จะไปสู้กับเขายังไงคะ
จริงๆแล้วด้วยคุณค่าค่ะ คือวันนี้เราน้ำนมข้าวอย่างที่บอกว่ามันเป็น solution หนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งเราอยากจะนำเสนอว่าจริงๆแล้วตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมาจากเกษตรกร
ความตั้งใจดีมากครับผมชอบแล้วก็อยากให้มีคนแบบนี้เยอะๆแต่ว่าเรามองในแง่นักลงทุนนะเรามองในแง่นักลงทุนคือตอนนี้ตลาดน้ำนมข้าวเพิ่มผมเป็นคนดื่มน้ำนมข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผู้เล่นรายใหญ่อยู่หลายราย
ค่ะ
2รายที่ผมพูดถึงเนี่ยใหญ่มาก จะเป็นระดับประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วช่องทางเขาครบ
ค่ะ
จริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า
ค่ะ
เครื่องดื่มเขาก็มีสูตรไม่มีน้ำตาลสูตรน้ำตาลน้อยอะไรเต็มไปหมดเนี่ยนะแล้วก็รสชาติก็ ใกล้เคียงอันนี้ก็อร่อยนะอร่อยแต่ว่าก็ไม่ได้โดดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ย ยังหาจุดเด่นจากเจ้าตลาดไม่เจอ ครับผมคงขอผ่านก่อนครับ
ผ่านด้วยค่ะ ตอนนี้คิดว่ายังเร็วเกินไป คุณต้องทดสอบอีกนิดนึง คุณเข้าเซเว่นได้สักนิดนึง โอเคเลยค่ะ กลับมาคุยกัน
ค่ะ
ผ่านค่ะ
ขอผ่านเหมือนกันครับ แต่ก็ ขอขอบคุณที่มีความตั้งใจในการลงทุนและช่วยเกษตรกรไทยครับ
ขอผ่านเหมือนกัน เพราะว่าไม่เข้าใจเรื่อง
ค่ะ
valuation
ขมมาก
ค่ะ
อย่างที่บอกครับ valuation น่าจะสูงไปสำหรับตลาดณตอนนี้ครับถ้าเกิดมีโอกาสเริ่มมี distribution ตรงนี้แล้วก็อาจจะค่อยว่ากันอีกทีขอผ่านนะครับ
ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สู้ๆ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
สู้ๆครับ
ค่ะ
ครับ